สวัสดีคุณสายป่านค่ะหรือป่านศรีนะคะจากเพจ sp saypan ค่ะ วันนี้นะมันก็จะมาเมาท์มอยนะคะ แล้วก็รีวิวเกี่ยวกับเรื่องผมนะคะ คือสำหรับป่านนะคะ เป็นชนีที่ผมยาวมากนะคะ เห็นไหมคะคือแบบว่ายาวจนถึงสะโพกเลยนะคะ อีกนิดนึงจะถึงก้นแล้วค่ะ คือสำหรับป่านนะคะเป็นคนที่ชอบทำสีผมบ่อยเออแล้วก็เปลี่ยนสีผมเป็นประจำนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สีน้ำตาลนะคะ คือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นผมแดง หัวทอง หัวสีเขียว หัวสีน้ำเงินนะคะ คือทำสีผมเนี่ยมาตลอดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือป่านรู้สึกว่าผมยาวเนี่ยนะคะ คือเป็นอะไรที่เหมาะกับเรามากที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงเด็กเนี่ยคือแบบทำมาหลายทรงเหลือเกินนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีเรื่องราวที่พลาดมากมายนะ แต่ว่าเรื่องพลาดที่มากที่สุดนะคะ ก็คือว่าอกหักตัดผมค่ะ คือแบบว่าพอช่วงนั้นนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบว่าเลิกกับแฟนไปช่วงหนึ่งนะคะ ก็คือเรารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คือตอนนั้นก็ผมยาวประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตัดสั้นฉึบเลยนะคะ สั้นขนาดที่ว่าไถข้างมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สั้นกุดเลยนะคะ เวลาที่แบบว่าไม่ไดร์นะคะ หรือว่าไม่ได้แบบบำรุงนะคะ ก็จะแบบมีความชี้ เออ มีความที่แบบว่าทั้งผมอยากโศกทั้งชี้นะ คือถึงแม้ว่าเพื่อนจะแซวขนาดไหนแต่ก็เป็นคนมั่นหน้าค่ะ ก็ ช่างมันค่ะ เราก็เดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็ไว้ผมยาวใหม่นะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ผมยาวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เหมาะกับเรามากที่สุดแล้วนะคะ มันก็จะมาพูดถึงตัว sunsilk นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะปั่นใช้มาตั้งแต่เด็กนะคะก็คือเหมือนกับแบบว่าเราโตมากับ sunsilk คือที่บ้านก็เป็นคนที่ชอบใช้แชมพู sunsilk ชอบใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะของตัว sunsilk ที่เป็นครีมนวดผมตัวใหม่นะคะ ที่มาอยู่ในรูปแบบของฝาคว่ำแบบนี้นะคะ ก็เอามาให้ป่านลองนะคะ แล้วก็ป่านลองได้ครึ่งขวดแล้วแหละ คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีค่ะ คือมันคือมันรู้สึกว่ามันนิ่มนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ก็คือ sunsilk เนี่ยถือว่าเป็น product อีกตัวหนึ่งนะที่เป็นของถูกและดีใน list ของป่านเลยก็ว่าได้นะคะ เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ เป็นเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ ก็คือเป็นรูปแบบฝาคว่ำนะคะ ก็คือจะดูแบบแข็งแรงทนทานนะคะ ใช้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวฝาคว่ำเนี่ยจะทำให้แบบว่าเนื้อครีมเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบใช้ง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราลองครั้งแรกแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันผมมันดีขึ้นเลยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกก็เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ปั่นจะพิสูจน์ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าปั่นจะพิสูจน์ยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ป่านเป็นคนผมยาวมากค่ะ ก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยป่านจะใช้ครีมนวดของ sunsilk นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งป่านก็จะไม่ใช้นะคะ โดยที่ป่านก็จะใช้ตัว sunsilk ที่เป็น ครีมนวดผมนะคะ หรือ conditioner ที่เป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ ป่านก็จะบีบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าป่านเป็นคนที่ผมยาวมากเลยค่ะ หลังจากสระผมแล้วนะคะ ป่านก็จะนวดนะคะด้วยครีมนวดของ sunsilk นะคะ ก็ตัวนี้ชโลมไปทั้งผมเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าลื่นปื๊ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยซึมเข้าผมได้ดีมากๆเลยค่ะ พอสระเสร็จแล้วนะคะ ล้างออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าฝั่งที่ใช้เนี่ยจะดูมีน้ำหนักมากนะคะ ก็คือสังเกตนะคะ จากการหวีตอนเปียกนะคะ ก็จะหวีเนี่ยลื่นปื๊ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แล้วก็หวียากนะคะ ก็คือต้องใช้แรงนะคะ หลายๆรอบเลยเนี่ยในการหวีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสากนะคะ ก็จะเห็นว่าปลายผมเนี่ยพันกันหนักมากเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะมันก็จะใช้ตัวไดร์นะคะเป่านะคะ ก็จะเห็นว่าตัวที่ใช้ครีมนวดของ sunsilk นะคะ ก็คือจะเป่าง่ายนะคะ แล้วก็มีความนุ่มสลวยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็จะเห็นว่ามัน คือมัน กากซากมากเลยนะ คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความแบบฝืดนะคะ แล้วก็มีความแห้งนะคะ แล้วก็มีความเป่ายากนะคะ แล้วก็ดูแบบว่า ไม่ค่อยสลวยนะคะ ก็คือจะเห็นว่าพอผมแห้งแล้วเนี่ยก็คือเห็นชัดเลยค่ะว่าฝั่งที่ใช้น่ะดีงามมากๆเลยนะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผมข้างที่ใช้นะคะกับผมข้างที่ไม่ใช้นะคะ คือมันแบบ มีความแบบยืดหยุ่นนะคะ มีความแบบลื่นต่างกันนะคะ ผมข้างที่ไม่ใช้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันสากอย่างรุนแรงนะคะ เพราะเพราะเพราะว่าป่านก็เป็นคนที่ผมเสียโผคนหนึ่ง ส่วนข้างที่ใช้ตัวซันซิลตัวนี้นะคะ ก็คือจะเห็นว่ามันลื่นปรื๊ดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ดีงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งสูตรที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น micro sheet technology นะคะ ก็คือแบบว่ามีโมเลกุลที่เล็กลงนะคะ ตรงเข้าใหม่ซึมซาบ แล้วก็ทำให้บำรุงผมเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะไงนะคะ ก็ซันซิลนะคะครีมนวดตัวนี้นะคะ ก็เป็นของถูกและดีนะคะ ที่ป่านชอบนะคะ แล้วก็แนะนำค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ป่านเก้าเมาส์มอเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ